สวัสดีค่ะกอตอ Channel ค่ะ <laughs> วันนี้นะคะกอตอจะไป ไป
ไป
ไป <laughs> ไปเสริมหน้าอกค่ะ ใช่ค่ะ เราก็จะไปเสริมหน้าอกนะคะ กันที่คลินิกนะคะ ที่กรุงเทพนะคะ เราก็จะมีนัดวันนี้ ซึ่งเราไม่ได้มีการเข้ามาปรึกษาแพทย์ก่อนแต่อย่างใดเลย ก็จะมีการคุยกับเซลล์ทางร้านนะคะเอ่อกันทางไลน์แล้วก็มีการส่งรูปถ่ายหน้าอกเราอะไรอย่างเงี้ยไปแล้วเราก็ นัดวันผ่าเลย เจอหมอวันผ่าเลย การผ่าตัดเสริมหน้าอกเนี่ยมันเป็นการผ่าตัดใหญ่เนาะแล้วก็มันจะมีการใช้การแบบดมยาสลบอะค่ะ แบบทั่วร่างกายก็คือให้เราจะต้องใส่ท่อช่วยหายใจด้วย โอ้ my god ซึ่ง เอ่อเคยเห็นแต่คนไข้ใส่ แล้วก็ไม่คิดว่าตัวเองอะจะต้องมาใส่ท่อช่วยหายใจอะไรอย่างนี้ ก็ค่อนข้างมีความกังวลนิดนึงเนาะอืมแต่ก็เท่ากับที่ถามคนรู้จักมาคนที่มีความรู้มาเขาก็บอกว่าไม่ไม่มีอะไรแบบน่ากังวลอะไรเงี้ยก็บอกว่ากระพริบตาแล้วตื่นมาสวยเลย อะไรประมาณนี้เราก็จะมาดูว่ามันเป็นเรื่องจริงไหมนะคะ ก็เดี๋ยวเจอกันที่คลินิกนะคะ
ตั้งใหม่อะ
ตอนนี้เราก็มาถึงกันแล้วนะคะที่ The Art Clinic นะคะ สาขาลาดพร้าว เดี๋ยวเราจะเข้าไปในคลินิกกันนะคะ
ตอนตอนนี้เราก็เตรียมตัว จะเข้าห้องผ่าตัดไปคลีนหน้าแล้วถ่ายรูปแล้วนะคะ แล้วก็เขาไม่อนุญาตนะคะ ให้ไปถ่ายคลิปวิดีโอด้านใน เดี๋ยวเรามาเจอกันหลังจากนี้นะคะ บ๊ายบาย
เป็นไงบ้างเสร็จแล้ว
ได้ค่ะขอบคุณนะคะ
เสร็จแล้วเป็นไงบ้าง อืมอืม มึนยาสลบอยู่ปะเนี่ย อืมเราพาไปกินปะ
ตอนนี้นะคะ เราก็ออกจากห้องผ่าตัดแล้วก็กลับมาที่ที่พักแล้วเนาะก็ขออนุญาตถอดเสื้อ ตอนนี้ก็ใส่เป็นบาร์อยู่ เวลาทำ ไม่รู้อะแต่เข้าไปประมาณห้าโมง
ห้าโมงสี่สิบห้า
ประมาณนั้นห้าโมงสี่สิบห้าห้าโมงครึ่งใช้เวลาทำไม่นาน เพราะว่าประมาณสัก สองทุ่มกว่าๆก็ออกมาแล้ว แล้วก็อยู่ที่ห้องประมาณสองทุ่มอะประมาณนั้นออกมาแล้วก็อยู่ที่ห้องอ่า observe อาการเนี่ยประมาณ อีกหนึ่งชั่วโมงจริงๆมันต้องสองชั่วโมงแหละแต่เราไหวแล้วเราก็ อ่าขอเขาออกมาเนาะ
นั่นตอนไปถึงเนี่ยเขาดมยาสลบในขั้นตอนเดี๋ยวทำทำเลยปะกลางวันเนี่ยช่วงหกโมงอะ
ใช่พอพอเข้าพอพยาบาลเรียกเข้าไปก็พยาบาลเรียกเข้าไปเขาก็จะมีแบบที่นอนให้เรานอนแบบกางแขนจะมีพยาบาลคอยดูแลให้ ความรู้สึกก็คือแบบหลับไปเลยอะหลับไปจริงๆหลับไปตอนไหนหลับไปตอนไหนก็ไม่รู้เขาจะมีหน้ากาก มาครอบให้เราแล้วก็ฉีดยาฉีดยาสลบอะเข้าไปที่แขนรู้สึกว่ามันปวดปวดนิดๆแล้วมันก็รู้สึกว่าแบบพอตอนที่ดมยารู้สึกเหมือนหูมันอื้อๆเสียงทุกคนมันอื้อไปอื้อไปแล้วอะตั้งแต่ดมยาแล้วพอเขาเดินยาปุ๊บ
ไม่เอาที่อันครอบอ่ะใช่ไหมแล้วก็ไปเลยครับ
แป๊บเดียวเท่านั้น อืมที่เขาบอกว่ามันเป็นออกซิเจนแต่จริงๆมันน่าจะเป็นเหมือนมีอะไรให้ช่วยให้เหมือนหลับมันก็เหมือนแบบสลึมสลือแล้ว
ภาพตัดไปเลยปะ
เสียงทุกคนเสียงทุกคนคือแบบอื้อเบลอไปหมดแล้วเขาฉีดยาพอฉีดยาพอรู้สึกแสบแขนปุ๊บพอรู้สึกแสบแขนปุ๊บก็ภาพตัดไปเลยตื่นมาอีกทีนึงก็คือตอนที่เขาเรียก
เรียกให้ตื่น
ใช่ แต่ตอนเรียกให้ตื่นมันรู้สึกแบบ อ่ามันไม่ได้น่ากลัวนะแต่มันรู้สึกแบบเหมือนรู้สึกด้วยอาการของยาหลายอย่าง มีอาการแบบมึนให้แบบย้ายเตียงเปลี่ยนเตียงย้ายมาห้อง observe อาการอะไรเงี้ย ตอนนี้ก็ยังแบบมึนๆอยู่นะอืมแต่ตอนแรกคือมึนแบบมึนแบบมึนไม่ไหวแล้วก็เขาใส่ท่อช่วยหายใจด้วยมันก็จะแบบเจ็บคอแล้วก็รู้สึกแบบ มีเสมหะเสียงแหบอะไรอย่างเงี้ยอืม
ถามมุมคนรอมั้งไหม
ทำไม ทำไม
ก็มันมีบอกเขาว่าการทำมันไอ้สามสิบนาทีถึงหนึ่งชั่วโมงใช่ไหม
อืม
อืม เข้าไปตอนตีห้าหกโมงอะ
อืม
แต่มันตอบเขาตอนสองทุ่มยี่สิบสอง
อืม อืม
หายไปสองชั่วโมงกว่า
อืมแล้วพี่รู้สึกไง
กูคิดในใจเป็นไรเพราะว่าไม่ไม่ตื่นวะเนี่ยทำไมไม่รีบจับโทรศัพท์บอกว่าทำไม
ไม่หรอกมันเป็นการกะคร่าวๆว่าประมาณนี้แต่จริงๆเวลาทำมันก็ประมาณนั้นแหละพี่ตาก็บอกว่าออกมาประมาณสักสองทุ่มประมาณนี้ออกจากห้องทำ
ไม่เวลาออกกันรู้แต่เมื่อเวลาที่ตื่นมาแล้วบอกเขาเลยว่าทับพิมพ์บอกอะมันมันนาน
อืมส่วนเรื่องความเจ็บตอนนี้ก็คือด้วยความที่มันใช้บารัดอะมันก็เลยแบบตึงมันไม่ได้เจ็บขนาดนั้นแต่มันแค่ตึงแบบตึงๆกวนใจเฉยๆ
แต่หน้าอกมันเจ็บแผลไหม
อืม ไม่รู้อะตอนนี้มันตึงแบบมันตึงไปหมด
ชาตึง
เออมันตึงมันตึงไปหมด ไม่มีฤทธิ์ของยาชาอะไรเพราะเขาไม่ได้ใช้ยาชายาชาให้เราอะเพราะว่าเราดมยาสลบแล้วเราก็หลับไปเขาก็ทำ
เอากินทั้งหมด
อืม ไม่ฝันไม่อะไรเลย ประมาณนี้ก็เดี๋ยวเราดูพรุ่งนี้แล้วกันว่า จะหายปวดไหม หายปวดหายตึงไหมมันก็น่าจะยังปวดอยู่แหละแต่ขอให้อาการมึนตอนนี้มันหายไปก่อนเสร็จแล้วก็กินข้าวเสร็จ ก็เดี๋ยวจะไปอ่าเช็ดตัวแล้วก็นอนพักพรุ่งนี้เดินทางกลับบ้านค่ะ